สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนทั้งไกลทั้งไกล สบายดีเด้อเพื่อนเนาะ มากินตำกล้วยนะพี่น้อง ตำกล้วยตานีพี่น้อง เราซื้อถุงเงิน สี่สิบสี่สิบบาทพี่น้องเลย ตำกล้วยตานีพี่น้อง น้องเห็นบ่ ตำกล้วยตานีพี่น้อง น้ำลายไหลเลย <laughs> มาพี่น้องมากินตำกล้วยตานีนะพี่น้องเห็นบ่ ถ้าตำเส้นมะขามซุกของแซ่บนะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเขาตำเส้นมะขามซุก เนาะ ไม่กินหน้าเลยพี่น้องเออ อันนี้ อันนี้ตำไส้มะเขือขึ้นพี่น้องเลย อือฮึ อันนี้มันมันแม่อยากพี่น้องยกขึ้นนี่ กลัวพี่น้องบ่เห็นว่าใช้โทรศัพท์ตังนะพี่น้อง บ่ได้ใช้นอนนะนะบ่ได้ บ่ได้ใช้โทรศัพท์นอนนอนท้ายนะพี่น้อง ตำกล้วยตานีพี่น้อง <coughs> โอ้ยพี่น้อง ของหนึ่งสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ก็เจ้าขายอัน ก็เจ้าต่ำตอนเช้าไปหาบ่ายสามโมงเขาเก็บเลยพี่น้อง เขาซื้อข้างไม่เจอแล้วเสียทินพี่น้องเอ้ยเจ้านี่ต่ำแซ่บ แต่ว่า ก็เจ้าจะขายตอนเช้านะไปหาบ่ายสามโมงเจ้าก็เก็บเลย อืม <coughs> โอ้ย โอ้ยขอโทษนะพี่น้อง <coughs> โอ้ย เอาแบบกันเด้อ กินคำหนึ่งก็ไม่น้อง